สวัสดีครับ นครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพิ่งได้เข้ามาใหม่ในวันนี้ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อยวงวัดโพธิ์ศรีครับ รุ่นแรกครับ จัดสร้างปี 2519 ครับ เนื้อทองแดงครับ องค์นี้สภาพสวยเลยนะครับ มีผิวครับ เป็นลักษณะลมน้ำตาลครับ มีผิวคล้ายๆเป็นผิวไฟนะครับ เหลือบๆตามตัวข้างหลวงพ่อไหมครับด้านล่างจะเขียนว่าพระครูยวงอภัสโลครับ เป็นพิมพ์ลูกทรงใบโพนะครับ สร้าง3เนื้อครับ มีทองเนื้อทองแดง แล้วก็ทองแดง ชุบนิกเกิลครับ และเนื้อทองฝาบาทครับ นี่ครับเป็นผิวไฟข้างเราสวยมากครับ นี่ครับขอบตัดลักษณะนี้ครับ ผมจะซูมด้านหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้พระสภาพไม่ได้ใช้นะครับ ตรงจมูกช่วงปากนี้จะเกิดจากการปั๊มนี่ครับ ผิวไหมครับ เป็นแสงยิบยับยิบยับเลยครับ ครับ เหลือบๆผิวๆไฟๆนี่ครับ เส้นหัวโคงหัวเข่านี่ครับ ติดชัดเลยครับ เส้นริ้วจีวรนี่ครับ สวยมากครับ จดจำเส้นสายรายละเอียดไว้ให้ดีครับ เพราะมีของปลอมของเลียนแบบครับ ค่อนข้างหลายอย่างครับ หลายตัวครับ ดูพื้นเหรียญนี่ครับ การปั๊มการกระแทกเหรียญนี่ครับ เห็นไหมครับ ริ้วๆเส้นเส้นเนี่ยครับ ขออนุญาตดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็สวยเหมือนกันครับ นี่ครับ ผิวไฟแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาครับ วัดโพธิ์ศรี อำเภอปากท่อครับ จังหวัดราชบุรี พ.ศ. 2519 ครับ นี่ครับ จุดดูตรงนี้ครับ คำว่าพศนี่ครับ พอจุดสอสลาไม่มีจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามีจุดจะเป็น จะเก๊นะครับ หรือเลียนแบบ ก็จะมีบล็อกหนึ่งที่มีเก๊จะมีพศจุดตรงนี้ครับ เป็นจุดดูได้ครับ แล้วก็การดูตรงหูเหรียญด้านหลังนี่ครับ ที่หนึ่งครับ นี่ครับ การเจาะหูจะเป็นลักษณะนี้ครับ และด้านข้างนี้ครับ จะมีคลิปปิ้งแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ครับ โดยมากจะมีแทบทุกองค์ครับ ถ้าองค์ไหนสภาพใช้อาจจะมีน้อยลงนิดนึง แต่องค์นี้สภาพสวยก็ จะมีเป็นลักษณะนี้ครับ ขี้ค่อนข้างเยอะครับ ข้างนี้จะไม่ปิ้นออกมาครับ และพื้นเหรียญนี่ครับเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเส้นขนแมวครับพาดลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะซูมขอบตัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้ครับ ตัดฉีกแบบนี้ครับ แล้วการตัดนะครับมันจะเฉียงๆนิดนึง มันจะไม่ตรงครับเห็นไหมครับ นะครับ ซูมให้ดูข้างนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับโทร 099-632-8915 หรือต่อทาง LINE ID nakornrc nakornrc นะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับการตัดเนี่ยเป็นตัดครึ่งๆแบบนี้ครับ จะมีร่องใหญ่ร่องเล็กสลับกันไปนี่ครับ ช่วงร่องใบโพนี่ครับ จะมีบ้างใหญ่ๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นจังหวะเป็นช่วงๆนี้ครับช่วงร่องใบโพตรงนี้ครับ นี่ครับ อนุญาตซูมไปดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านล่างนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จำขอบตัด องค์นี้ไว้ครับ เนื้ออะไรก็จะตัดแบบนี้เหมือนกันครับ เนื้อฝาบาท หรือว่าเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลครับนี่ครับนี่ด้านล่าง นี่ครับตัดครึ่งนี่ครับ ตัดมาเกือบสุดแล้วก็ฉีกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมีรอยบ้าง อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นด้านนี้นะครับ นี่ครับ เป็นจุดดูจุดจ่ายตังค์ได้เลยครับนี่ครับ จำขอบตัดให้แม่นครับนี่ครับ ของปองของเลียนแบบนี้ครับตรงนี้ครับใกล้ๆก้านใบโพตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จะมีตรงนี้ครับตัดลึกๆด้านนี้ก็มีตัดอย่างนี้เหมือนกันครับ สองฝั่งเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับฝากและกดติดตามนะครับผมมีพระอัปเดตกันเรื่อยๆครับ ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะนำพระ หลวงพ่อยวงรุ่นแรกเนื้อฝาบาทหรือและเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลมาให้ท่านชมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ